スパイミッションワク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 。いらっしゃいませ。ここアーニャの部屋。ここがキッチン。どんなキッチン。アーニャ偉い。アーニャにぴったり。この店すっごいお気に入り。母の存在コーティシー。アーニャ母生まれてめでたい。おでげげおでげげだ。おでげげげ。
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำสปาเกตตี้นะครับสปาเกตตี้นี่ผมได้ทำการซื้อสปาเกตตี้มานะครับ โอเค สปาเกตตี้ไก่นะครับราดด้วยซอสมะเขือเทศนะครับมาแบบบ้านๆเลยเว้ยโอเค ก็ขั้นแรกเนี่ย เราก็จะทำการเปิด แล้วก็ต้มน้ำไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเกลือนะครับ ค่อยๆใส่น้ำไปนะครับ ใส่แบบไม่ต้องเยอะอะ นิดหน่อยนิดหน่อยพอนิดหน่อยพอนะครับ ทั่วๆหน่อยเราอยากถ้าหากว่ากินเยอะก็ใส่เยอะนะครับโอเคพอ ประมาณนี้ประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาสปาเกตตี้ที่เราซื้อมานะครับ ก็ทำการ ไอ้นี่ไปก่อนใส่ไปก่อนโอ้โห มือเดียวนะครับลำบากเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการ คนให้เกลือมันละลายกับน้ำให้เรียบร้อยนะครับโอเคต่อไปแล้วเราจะทำการต้มเส้นนะครับ เปิดไฟไว้อย่างนี้นะครับโอเคก็ ต้มไว้เอาไว้ข้างใน ดีกระทะไฟฟ้ามันพื้นที่มันกว้างดีก็เลยเอาเส้นจุ่มเข้าไปได้เกือบหมดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวก็ปล่อยไว้สักพักนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการปิดฝาไว้เพื่อให้มัน ต้มให้มันเร็วๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีครับผม เอาละครับตอนนี้ก็ต้มมาได้เวลาประมาณ10นาทีนิดๆแล้วนะครับก็เส้นก็จะนิ่มขึ้นนะครับจากเส้นไอ้แข็งๆเนี่ย แต่จากเส้นแข็งๆเนี่ย แข็งๆเนี่ยนะครับกลายเป็นเส้นนิ่มๆอย่างนี้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ ปิดไฟก่อนนะครับแล้วเราก็จะทำการชิมเส้นกันก่อนว่าข้างในแกนของเส้นเนี่ย มันมีความแข็งๆอยู่ไหมนะครับก็ทำการ เอามาสักเส้นหนึ่งนะครับก็คือการทดสอบว่า เนี่ย ไอเนี่ยกับตัวทดสอบเลยเนี่ยเดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ ข้างในมีความ แข็งๆอยู่นิดหน่อยนะครับมีความหนึบๆมีความหนึบๆอยู่นิดหน่อย ก็เดี๋ยวผมจะทำการ เปิดไฟนะครับแล้วก็จะทำการต้มอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วเราค่อยมาต่อในขั้นตอนถัดไป โอเคครับตอนนี้ก็ต้มมาได้อีกสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็จะทำการปิดไฟนะครับแล้วก็จะทำการ หาตัวแทนนะครับตัวแทนมาเส้นหนึ่ง เอาเส้นไหนดีเส้นนี้ก็ได้อะ ก็เดี๋ยวจะมาชิมกันอีกทีว่าข้างในมันยังมีความแข็งอยู่หรือเปล่านะครับโอเค โอเค ตอนนี้คือเส้นข้างนอกข้างในนิ่มหมดแล้วนะครับ ก็โอเค ก็ปล่อยไว้นี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ต่อไป เราจะมาเตรียมไก่ของเรากันนะครับผมไปซื้อไก่นี่มา เป็นสะโพกไก่นะครับ นี่เป็นสะโพกไก่ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ หั่นด้วย มีดนะครับ เอาให้มันเป็นแบบเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เดี๋ยวจะเอาไว้ คลุกกับไอเส้นสปาเกตตี้ของเรานะครับ แล้วก็จะทำการ ใส่ส่วนของซอสมะเขือเทศไปอีกนิดหน่อยนะครับ โอ้โห อย่างนี้มันแน่ อร่อยเหาะ โอเค ผมก็ทำการหั่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ หนังเนี่ยครับอย่างกรอบเลยนะครับ ตอนหั่นนี่ก็กรอบแกรบกรอบแกรบ โอ้โห แล้วก็กลิ่นดีด้วยนะครับ โอ้ตบไม่ได้ ไม่ถึง3วิ ไม่ถึง3วิ เก็บขึ้นมา สุขอนามัยเหลือเกิน อ่ะ โอเค ก็ ไก่นะครับ ไก่ทอดของเรานะครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ ต่อไปก็จะทำการเอาเส้นออกมานะครับ โอเค เอาเส้นออกมา ก็เอามาสักนิดนึงนะครับ ประมาณนิดนึงก่อน แล้วก็เอาให้น้ำมันออกจากเส้นให้หมดๆ นี่อย่างนี้แหละ โอเค เสร็จแล้วก็เอามา ใส่ได้เลย นี่ โอ้โห เรียบร้อย โอเค ต่อไป อ่ะ เดี๋ยวเราเอาให้ไก่มันขึ้นมา สักเล็กน้อยก่อน จมอยู่ <laughs> จมอยู่ใต้เส้นสปาเกตตีเลย อ่ะ โอเค ต่อไปเราก็จะทำการ บีบด้วยซอสมะเขือเทศของเรานะครับ นิดหน่อยพอนะครับ ไม่ต้องเยอะเนาะ จะหมดละ โอเค ก็คลุกกันอีกสักเล็กน้อย เหมือนนั่นน่ะ เหมือนไอ ซอสไก่แดงอะไรนะของเซเว่นน่ะ อันนี้ดูเหมือนจะอร่อยกว่านะครับ แล้วก็ถูกกว่าด้วย นี่ เห็นไหมก็คือเอาให้ตัวซอสมะเขือเทศเนี่ย เคลือบเส้นเนาะ เคลือบเส้นพอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ แต่ว่าถ้าหากว่ามันดูรู้สึกว่ามัน เอ๊ะ น้อยๆไปไงไม่รู้ก็ เติมเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวผมเติมเพิ่มอีกเล็กน้อยก่อน แต่จริงๆแค่นี้มันก็ได้ละ พอนะครับ เดี๋ยวไปซื้อใหม่นะครับ อันนี้จะหมดละ คลุกนะครับ คลุกเข้าไป บอกเลยนะครับ อันนี้คือแบบ โอ้โห กินแล้วแบบ อร่อยแน่ๆ แค่นี้นะครับ ดู เนี่ย พวกหนังกงหนังไก่เนี่ย อย่างกรอบนะครับ ดู เนี่ย กรอบ กรอบมาก เนี่ย กรอบมาก แข็งเป๊กเลยนะครับ โอ้โห อย่างกรอบ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเอาไปที่หน้าโต๊ะคอมผมก่อน มาแล้วจ้า มาแล้ว โอ้โห มา ไหนขอลองชิมเส้นก่อนนะครับ เส้นมีความเหนียวนุ่มกำลังพอดีเลยนะครับ คือถ้าต้มนานไปอ่ะเส้นมันจะเละแต่ว่าถ้าต้มแบบ ไวไปก็จะเส้นจะแข็งนะครับโอเคก็อันนี้ก็พอดีพอดีละ ต่อไปก็กินคู่กับไก่นะครับ นี่หนังไก่กรอบๆเลย ต้องเส้นเพิ่มละ เนี่ยม้วนนะครับม้วน ม้วน <laughs> เข้าไปแล้วก็กิน โอ้โห อะไรจะอร่อยขนาดนี้เนี่ยอันนี้หนังกรอบๆเลยเนี่ย หนังกรอบเลย นะเอาเนื้อบ้างเอาเนื้อบ้าง นะครับแล้วก็ นี่แล้วก็หมุนนะครับต้องหมุนใช่ป่ะต้องหมุนใช่ป่ะ หมุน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  นี่โอ้โห สุดยอดไปลุย แค่นี้นะครับง่ายๆสบายๆ คือไอจานเนี้ยรวมๆแล้วแม่งไม่ถึง100 บาทด้วยซ้ำอ่ะ โหโคตรอร่อยเลย โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมก็สามารถทำเองได้นะครับที่บ้านง่ายๆนะครับ โอเคนะครับก็ใครชอบนะครับรบกวนฝากกดไลค์กดไลค์ด้วยล่ะไปละบ๊ายบายจ้าขอกินให้อร่อยละจ้า